ข่าวว่าธงธงกำลังแฮปปี้กับชีวิต ขาลง
ไปเอาข่าวมาจากไหนคะคุณน้อง
ไม่จริงเหรอคะ
แต่ต้อง confirm ว่า
โอ้
จริงค่ะ
จริงเหรอคะเนี่ย
ชีวิตขาลงนี่ happy มาก มีความสุขเลิศเรอมากช่วงขาขึ้นแล้วรู้สึกลำไยค่ะเอ๊ะงงละสิว่าลำไยเพราะอะไร ไปดูกันเลยค่ะ นอกจากขาขึ้นแล้ว แขนก็ขึ้น
โอ้
หน้าก็ขึ้นพุงนี่ก็ขึ้น ไปไหนไปไหน
โอ้
มีแต่ของขึ้นนี้มันดูดีตรงไหนล่ะคะคุณน้อง แต่ว่าตอนนี้นะคะ ชีวิตพี่ดีดี happy มากค่ะ เพราะว่าพี่มีแกว ไม่ใช่ผู้ชายค่ะคุณน้อง
ไม่ใช่ผู้ชาย
แกวก็คือ Kalow ตัวช่วยในการดูแลรูปร่างพี่ ในการบล็อกไขมัน ไม่ให้ไขมันเนี่ยกลับมาทำลายร่างกายเราไงคะ ชีวิตขาลงดีดีเพราะมี Kalow
โอ้เลิศค่ะ
ชีวิตดีดีเพราะว่ามี Kalow